เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้จะมาทำบางสิ่งบางอย่างให้ดูนะครับ หลายๆคนอาจมีเป้าหมายในการเล่น FIFA Online สาม ที่แตกต่างกันไปครับ หลายคน บางคนอาจจะเล่นแรงค์ บางคนอาจจะชอบเล่น Manager อะไรก็ว่าไปนะ เล่นกับเพื่อน แข่งกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่อย่างที่รู้กันนะ สำหรับผมนี่ก็เป็นคนที่ชอบแต่งทีมนะครับ เสริมทีมนู่นนี่นั่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรายการความสำเร็จนะครับ ผมพยายามจะปลดล็อกมันให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วอีกหนึ่งรายการความสำเร็จที่ผมอยากปลดได้มากที่สุดก็คืออันนี้นะครับ นักสำรวจตลาดนะครับ มันสวยมากนะ โอเค ทำไงมันถึงได้ครับ วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนนักเตะบวกห้ากันนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อที่จะได้รายกว่า <laughs> ได้รายการความสำเร็จนี้เราจำเป็นต้องลงทุนอย่างสูงนะครับ เอานักเตะบวกห้ามากันเลยนะครับ คือถ้าโชคดีเนี่ยก็ ผมก็จะผ่านภารกิจนี้นะครับ ความสำเร็จนี้นะ หลังจากครั้งที่แล้วแลกเปลี่ยนนักเตะให้ได้หลักล้านขึ้นไปเนี่ย มันทำไม่ให้ มันไม่สามารถทำให้ผมผ่านภารกิจได้ครับ เราก็ต้องมาใช้นักเตะบวกห้าเลยนะ โอเค อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ บวกห้า แปดตัว แล้วก็บวกสี่ อีกสองตัวนะครับ โอเค อย่างที่เคยบอกไปนะ อ่ะ เดี๋ยวบางคนงงนะครับ ทำไม เพราะว่าต่อให้บวกห้าสิบตัวมันก็บวกสองถึงบวกเจ็ดครับ เราใส่บวกสี่ไปสองตัว มันก็เป็นบวกสองถึงบวกเจ็ด แต่ถ้าเราใส่เป็นสามเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นไปบวกเจ็ดนะครับ โอเค อันนี้เป็นที่รู้กันนะ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำใจนะครับ คือกว่าจะหานักเตะบวกห้ามาได้เยอะขนาดนี้เนี่ย บอกเลยว่ายากนะครับ ใช้เวลาอยู่หลายเดือนมากๆนะครับ ก็สะสมมาเรื่อยๆแล้ว มาเปิดวัดใจกันปึ้งเดียวนี่มันโอ้โห ขอใช้เวลานิดนึงแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ทีมที่อยากได้ครับ หนึ่งนะครับ ยูเว่ครับ ยูเว่เป็นทีมที่ถ้าแลกเปลี่ยนแล้วมันได้นักเตะมาสักตัวหนึ่งเนี่ย เป็นอะไรที่ แน่นอนครับมากมายมหาศาลครับ สองครับ ลิเวอร์พูล สาม แมนซิตี้เนี่ยจะชอบได้โอตาเมนดี้นะ ลิเวอร์พูลก็จะได้พวกอดัมลาลาน่า ถ้าได้เฟอร์มิโน่ครับจะดีมากนะครับ ตัวที่มันออกบ่อยๆนะ แมนยูก็พอได้นะ เฮเรล่าอะไรอย่างงี้ก็ชอบออกนะครับ แต่ละทีมมันจะมีตัวที่ออกอยู่ประจำของมันนะ อย่างบาร์ซ่าก็เป็นราคิติกอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วนมาดริดนี่ก็มีถึงเบนเซม่านะ ผมเคยได้นะครับ ขอให้มันออกมานะครับ ทีมเหล่านี้นะ โอเค เราไปลุ้นกันนะครับ จัดไปครับ สี่ทีมแรก มีแอตเลติโกมาดริด ผมจะได้ถึงบวกห้าเปล่า เอาอันนี้ก่อน โอ้โห บวกสามเอง เฮ้ย บวกห้ามาแล้ว ตัวหนึ่ง คิว พี อาร์ บวกสี่ และ โอ้โห มันบวกสามอะ ไอ้บวกห้าที่ เก้าหมื่น ไม่เอาครับ ไม่เอา เพราะว่าผมจะผ่านรายการความสำเร็จได้ต้องประมาณ สองล้านห้านะ เออ ทำไมผมไม่ได้ดูก่อนวะ ต้องติดต่อใหม่ไปพรีเมียร์ลีกครับ ตื่นเต้นนะจะผ่านไหมเนี่ย เรียบร้อยจบไป โซนสี่ เฮ้ย ซิกุ ซิกุซันล้านกว่า โอ้โห เอาไม่ถึงด้วยนะครับ สวยว้าว <laughs> สวยแล้วครับ เหลืออีกชุดเดียวเท่านั้นที่ผมเตรียมไว้ ผมเตรียมมาสองชุดนะครับ โอ้โห กว่าจะเก็บได้นะ เดี๋ยวไปดูก่อน รอบสุดท้ายครับขอให้ได้ ขอให้โดนนะครับ จัดไป ชึบ โอ้ย โอ้ ได้บวกห้ามาก็จริง แต่แบบ โอ้โห เอาละครับ ช่วยด้วยนะ ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ นะครับ แมนยู เลสเตอร์ นะ ได้หมดนะครับ อาร์เซนอล ไม่ได้นะครับ อาร์เซนอล ได้ไม่ดีนะครับ โอเค จบไป จบเลยนะแบบนี้ โอ้โห น้ำตาจะไหลนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเค ไปเก็บกันใหม่นะครับ โอ้โห ไม่ได้รอบนี้ หมดกันไปนะครับ บวกห้า เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยค่อยว่ากันนะครับ หรือจะแลกต่อเลย คุยแลกได้นะครับ โอเคครับ มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ บวกกับ เอาให้มันได้ไปเลยแล้วกันเนาะ จัดไปครับ รอบที่สาม ฮึบ แอตเลติโกมาดริดอีกแล้วนะครับ บวกสี่ โอ้โห สองแสนกว่า พอแลกธรรมดานี่แบบ คือลิเวอร์พูลมาจังเลยอ่ะ ต้องได้ลิเวอร์พูลนะครับ แมนซิตี้ โอตาเมนดี้ ต้องโอตาเมนดี้ครับ เรียบร้อย ไม่ถึง <laughs> ทำไมไม่บวกห้าล่ะ โอตาเมนดี้ โอ้โหย โอ้โห อีกแค่ไม่กี่ ไม่กี่แสนนะครับ ถ้าบวกห้านี่ผ่าน achievement แล้วนะครับ โอเค จบกันไป เดี๋ยวผมไปดูราคาโอตาเมนดี้ก่อน โอ้โห เกลี้ยงทีมนะครับ นักเตะบวกห้าผม โอ้โห ราคามันตกใช่ไหมเนี่ย ปกติมันแสนกว่าๆนะครับ ที่เลเวลหนึ่งนะ วินี่มันขึ้นแล้วนะ ขนาดราคามันอัพนะครับ โอ้โห แต่มันต้องบวกห้า โอ้โห ถ้าบวกห้านี่ยังไงก็ถึงครับ แต่เราไม่ได้นะ โอ้ ถ้าเป็นนักเตะลิเวอร์พูลสักตัวยังไงก็เกินนะครับ ยังไงก็เกิน สองล้านแน่นอนนะ โอเค เอาไว้ พยายามจะทำเรื่อยๆด้วยกันนะครับ จนกว่าจะผ่านนะครับ ผมจะได้ ปลดล็อก <laughs> ปลดล็อกเป้าหมายของผมสักทีนะครับ ในการ ผ่าน achievement นะครับ แต่ไอไอเงินนี่ไม่ไม่มาเลยนะ โอเค วันนี้ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็กดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ